สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่เก้านะครับวันนี้นะวันที่เก้านะครับ ออกเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาใหม่ให้ศึกษาดูก่อนนะให้ศึกษาดูแนวทางก่อนนะครับว่า คืออะไรเป็นยังไงนะครับลาวสตาร์นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ประเทศลาวนะเนี่ยอยู่ข้างหลังอาจารย์ อาจารย์เคยไปแล้วตรงนี้แหละไปถ่ายรูปเยอะแยะเลย ริมริมริมอีกทางนี้ก็จะเป็น จะเป็นแม่น้ำโขงนะเป็นบันไดลงไปเป็นแม่น้ำโขงไหลตลอดเวลาเลยผ่านไป อ่า เวลาน้ำขึ้นมาเต็มๆนี่คงน่ากลัวมากเนาะเลยใหญ่เลยประมาณนี้ทีนี้ตอนที่อาจารย์ไปน้ำมันลดลง ข้ามไปฝั่งนั้นก็จะเป็น ฝั่งอะไรอ่ะประเทศอะไรวะ ประเทศอะไรไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> เอาเราก็ไปชมเลขกันนะครับวันนี้นะอ่าเป็นยังไงก็มาดูกันนะครับ เป็นยังไงก็มาดูกันครับ อ่าครับลาวสตาร์เก้ากับศูนย์นะครับวันที่เก้านะครับเก้ากับศูนย์นะสี่ห้าเจ็ดแปดนะครับเก้าศูนย์นะครับชุดวินนะ ถ้าใครเอาหกมาใส่ก็ได้นะเกิดหกมันมานะสี่ห้าหกเจ็ดแปดอาจารย์ตัดหกออกคิดว่ามันคงไม่มานะครับ เก้าสี่สี่เก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าแปดแปดเก้า ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ บุย จบไปนะครับจบไปนะ นะครับจบไปนะครับตามนี้เนาะ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ ครับโอเคนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ